ตลาดที่สะพานหินนะครับ ทุกคนเป็นตลาดตอนเย็น ของกินเยอะมากแล้วก็คนก็เยอะมากด้วย ผมก็ได้ข้าวเหนียว ไก่ทอดนะครับ มาแล้ว ข้าวเหนียวไก่ทอดนี่เป็นขนมจีนเนี่ย คนเดินเยอะมากเลยนะ ค่ำๆกว่านี้น่าจะเยอะกว่านี้ปกติคนแน่นนะครับ ก็เดี๋ยวว่าจะไปหาของอะไรกินอีก ว่าจะไปดูขนมขายไหมวันนี้ขนมรังผึ้ง ขนมรังผึ้งเจ้าอร่อย ผมก็เจ็บคอนะแต่ว่ากิน กินกินของมันอยู่แล้วโอเคเดี๋ยวไปดูขนมกัน ครับ ได้แล้วครับ ขนมรังผึ้ง มีอยู่เจ้าเดียว เจ้านี้กินประจำอร่อย นี่ขายยังไงครับ
ยี่สิบห้าบาทจ้า
ยี่สิบห้าบาท อันนี้เหมือนกันเหรอ
จ้าเหมือนกันเลยยี่สิบห้าบาทเท่ากันเลย
โอเคครับผม ห้าสิบบาทใช่ไหมครับ ครับผมสี่สิบห้าสิบ ครับ ได้แล้วขนมหวานครับทุกคน โอเคไปเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวกลับไปกินไก่ทอดข้าวเหนียวที่บ้านดีกว่า โอเคครับ ไปแล้วนะครับ คลิปนี้ บ๊ายบายครับ